วันนี้ทุกคนเล่นได้สุดยอดค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนแบบกำลังใจมันหายไปแป๊บนึงแล้วเราก็เข้ามาใหม่ รู้สึกว่าวันนี้ทุกคนเล่นดีมากค่ะ
โค้ชชมนะคะ โดยเฉพาะออมว่าเป็น super sub ที่ช่วยทีมได้เยอะ
จริง
รู้สึกไงบ้างคะกับเกม
จริงเหรอคะ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่าหนูก็อยากลงไปช่วยทุกคนเพราะว่าทุกคนก็เหนื่อยมาก แล้วก็หนูก็อยากลงไปสัมผัสเกมด้วยค่ะ ก็ รู้สึกวันนี้แบบดีใจแล้วก็ enjoy เหมือนเดิมค่ะ สนุกค่ะวันนี้
นะคะ วันนี้ได้ลงเต็มเต็มหนักเต็มเต็มเซตด้วยรู้สึกไง
ตื่นเต้นค่ะ <laughs> แล้วก็ไม่คิดว่าแบบเฮ้ยเราจะเราจะแบบดีใจแบบมัน enjoy แบบ enjoy มากจริงๆค่ะความรู้สึกนี้คือแบบว่าโอเคนะหนูว่าอยากให้ทุกคนเล่นแบบนี้แบบทุกวันทุกวันเลยที่แข่งหนูรู้สึกว่าโอเคนะ
ค่ะ รอบสองมั่นใจขึ้นไหมคะ
มั่นใจค่ะเรา เราก็ไม่ใช่ว่าเออเราจะประมาทคือเราก็ต้องซ้อมของเราเพื่อที่เราจะไปสู้กับทีมอื่นไงค่ะแต่ว่าของเราก็ไม่มีอะไรจะเสียคือเราเล่น ทุกครั้งก็คือมันเป็นกำไรของเราค่ะแล้วมันก็คือประสบการณ์ของเราล้วนๆ ค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆไหม
ก็ขอบคุณนะคะที่คอยเชียร์ทีมพวกเรานะคะ แล้วก็อยากให้เชียร์อีกเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าเราจะแข่งจบแมตช์นะคะ ขอบคุณค่ะ